อยู่ที่ทุ่งนา
ครับสื่อใหญ่ลงพื้นที่นะครับ
เพราะฉะนั้นน้ำ
หลายสื่อเลย
จากแม่น้ำหลายแม่น้ำไหลมามันก็จะ ตลอดเวลา ถ้ามีน้ำ จะขุดขุดแล้วมีน้ำทั้งปี แล้วน้ำก็จะลงไปใต้ดิน แล้วก็น้ำ
เราไม่ได้มีอะไรอัดใช่ไหม
ไม่มี
เราจะทิ้งเอาไว้อย่างนั้นเลย
ใช่ แล้วตลอดเวลาน้ำลงมาก็ลงมามันก็ลงไปใต้ดินก็เป็นอีกแรงหนึ่งที่จะดันให้มันไปทั่ว เพราะว่าเรารู้
ฝั่งอยู่ฝั่งนู้นเหรอ พี่อยู่ฝั่งไหน ไม่ อันเนี้ย
อยากจะสัมภาษณ์เกี่ยวกับการขับเคลื่อนโครงการนาเพียงโมเดลค่ะ ที่จะการขับ การขับเคลื่อน นาเพียงโมเดล ในการ
ได้ ได้เอาละ
คุณเป็นแรงซูม
บอกบอกท่านเลยบอกบอก
นาเพียงโมเดลอะค่ะ
ค่ะ
ที่จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องน้ำหลากน้ำแล้งแล้วก็แก้จนนะคะเราดำเนินการยังไงบ้าง แล้วก็มีผลสำเร็จยังไงบ้างอะค่ะ
ก่อนที่จะมาเป็น นาเพียงโมเดลเนี่ยนะคะดิฉันเองได้ น้อมนำพระราชปณิธานของในหลวงขณะที่อยู่กระทรวงวิทยาศาสตร์มาให้ที่กระทรวงศึกษาศึก ที่การศึกษา ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติแล้วก็สร้างหลักสูตรชลกร เพื่อให้บุคคลไทยหรือเยาวชนไทยสามารถที่จะบริหารจัดการน้ำได้ แนวทางและความคิดของ
เครื่องไม้เครื่องมือนะครับเข้ามาทำตามที่ได้ได้ทราบกันนะครับ แล้วก็ ก็คง ยังเหลืออีกส่วนหนึ่งที่ยังดำเนินการไม่แล้วเสร็จ ตอนนี้เสร็จไป สิบเอ็ด บ่อแล้วนะครับ อีก สี่ บ่อนะครับ ก็คงจะต้องเข้ามาดำเนินการ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ส่งมอบให้กับทางเทศบาลต่อไปครับ
กราบขอบพระคุณทางผู้แทนนะคะ จากหน่วยทหารพัฒนาที่ ยี่สิบเอ็ด มากเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าก็ได้ร่วมแรงในการขุดบ่อธนาคารน้ำใต้ดินนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับคำถามต่อไปนะคะ จะเป็นคำถามถามท่านผู้แทนบริษัทกรีนสปอร์ตจำกัดนะคะ
มีสิ่งใดนะครับที่ทาง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับ จะให้ความช่วยเหลือนะครับพี่น้องชาวชุมแพนะครับ หรือในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นได้นะครับ ทางหน่วยงานเราก็ยิน
เชิญเจ้าหน้าที่สลับ เอ็ม โอ ยู ค่ะ นะคะ เพื่อให้ช่างภาพได้ภาพการเซ็น เอ็ม โอ ยู ก่อนนะคะ จากนั้นค่ะ ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติค่ะ ลงนามบันทึกข้อตกลงพร้อมกันค่ะ
โอเคต้องนี้นะครับ หนึ่งสองสาม ทางลงสู่แม่น้ำแล้วก็แล้ง ไม่ใช่อำเภอเดียวอะค่ะท่านนายอำเภอไม่ใช่อำเภอนี้และไม่ใช่จังหวัดนี้ที่มีปัญหาเรื่องน้ำทั้งประเทศค่ะ มีปัญหาเรื่องน้ำทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ว่าเราเลือกที่นี่ เพราะ ผู้บริหาร ผู้บริหารของนาเพียงค่ะเป็นพระเอกที่เราเลือกเป็นลำดับบริหารจัดการน้ำจากอเมริกาจากเมืองไทยจากนัก วิชาการ มากมายมารวมอยู่ที่นี่มันรวมอยู่ที่คณะกรรมการบริหารจัดการน้ำโดยชุมชนภายใต้มูลนิธินโยบายสาธารณะไทยก็จะไม่เกิด เราเลือกผู้นำชุมชนที่เก่งที่เข้มแข็งที่นาเพียง ดิฉันทำไมเลือกที่นี่ดิฉันเป็นคนอีสานคือกันค่ะ เป็นคนโคราชหลานยะโม เกิด มากับดิน แล้วก็เป็นยุวเกษตรกรเรียนหนังสือประชาบาลที่โรงเรียนวัดวัดใหม่สีคิ้วเป็นสถานที่ศึกษาแห่งแรกที่ให้การศึกษากับดิฉันดิฉันไม่เคยลืมเลยค่ะ แล้วก็มีอะไร ดิฉันเป็นคนมีบุญค่ะ ต้องกราบ พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าค่ะ ฉันได้มีโอกาส สนองงานที่กระทรวงวิทยาศาสตร์
หน่วยงานของเรานะครับจริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่รับผิดชอบจริงเนี่ยผมมีพื้นที่รับผิดชอบหลักเลยคือจังหวัดขอนแก่น แล้วก็จังหวัดอุดรธานีนะครับ แล้วก็นอกจากนี้มีหนองคายอีกสองอำเภอนะครับอำเภอโพนพิสัยแล้วก็อำเภอรัตนวาปีนะครับ ซึ่ง ก็เป็นเหตุผลนะครับที่ว่าทำไมหน่วย
แบบวิถีชาวบ้าน ไม่เป็น modern farm เนี่ยพอเห็นแล้วแบบ เห็นทางนี้มาทำแล้วนะเฮ้ยอันนี้มันมันตอบโจทย์เรื่องพืชเศรษฐภารกิจด้วยกันนะคะวันนี้ก็เลยได้ มอบหมายให้ดิฉันมาแทนนะคะก็ รู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะที่ได้มาร่วมโครงการดีๆอย่างเช่นในวันนี้นะคะ
พื้นที่การเกษตรและสร้างความหวังใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนของพวกเรา นอกจากนี้ความร่วมมือจากหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ ยี่สิบเอ็ด หรือนพค ยี่สิบเอ็ด ที่สนับสนุนเครื่องจักรแรงงานและ ในฤดูฝน และขาดแคลนในฤดูแล้งมาเป็นเวลานาน ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตและรายได้ของประชาชนเป็นอย่างมาก ช่วงน้ำท่วมซ้ำซาก และการยกระดับเศรษฐกิจของการเกษตรชุมชนอย่างยั่งยืนผ่านความร่วมมือของทุกภาคส่วน ตรงเนินนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนาเพียง และก็กล่าวถึงพี่น้อง
และกล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีค่ะ กราบเรียนเชิญ
เกษตรกรด้านการปลูกถั่วเหลือง ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย ในการแก้ไขปัญหาความยากจนอย่างยั่งยืนค่ะ
ลำดับต่อไปขอเชิญท่านสุริยันคำสูงเนิน
ก็เป็นความร่วมมือเชิงนโยบายและเชิงปฏิบัติระหว่างภาครัฐภาค
จัดการน้ำการส่งมอบบ่อธนาคารน้ำใต้ดิน และงานเปิดเทศกาลปลูกถั่วเหลืองณเทศบาลตำบลนาเพียง
ไม่มีมีเทนใช่ คุณมีเทศมีญาติคนหนึ่งค่ะ วัดไทยใช่ไหม เห็นเขาบอกว่าเขาทราบว่าคุณจะมาเขาจะมาด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่นายกอบจเขาส่งมาใช้ประเทศมา
สวัสดีค่ะ คนเหลืองใช่ค่ะ
ผมเกษตรกร ตัวจริงครับ
สบายดี
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ท้องถิ่นอำเภอค่ะ กำนันตำบลนาเพียง กำนันหนองเสาเล้ากำนันนนอุดมค่ะหนองเสาเล้ากำนันอุดมมาเผื่อจะ
ก็สอบถามได้เลยนะคะ
ในในระหว่างที่รอพิธีเปิดนะคะทุกท่านสามารถเดินเยี่ยมชมบูธไปพลางๆได้
สนใจไม่แพ้กันนะคะ ก็คือบูธของธนาคารน้ำใต้ดินค่ะจากมูลนิธิสาธารณไทยนะคะซึ่งตอนนี้นะคะกำลังเห็นว่าประกอบอุปกรณ์นะคะที่ใช้ใน การดำเนินงานเกี่ยวกับธนาคารน้ำใต้ดินนะคะ แล้วก็อีกบูธหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเครื่องจักรกลทางการเกษตรนะคะก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะวันนี้
ทั้งกรณีน้ำท่วมและน้ำแล้งค่ะ โดยหลักการทำงานของธนาคารน้ำ